สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้วันนี้ช่างเขียววันนี้มาขับดำกรีน วันนี้เรามาขับดำกรีน เนี่ยโอ้ ช่างเขียวลงไปข้างล่างแล้ว เขาลงไปเอาอะไรอะ ตะกี้จอดเข้าห้องน้ำโดนนักเซ็กเซงเลย <laughs> จอดเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเอง งานมีขี้บ่อย งี้เลยครับ โหช่างเขียวลงไปข้างล่างไปเล่นขี้โคลนอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นไหวบ่ช่างเขียวหัวหน้า ยางสั้นเลยเนี่ยเบิ่ง โอ้โห ขึ้นไหวไหมเนี่ยโอ้อันนั้นก็เป่ากรองอีกแล้ว ไม่ทันไรเลย เป่ากรองบ่อยจังนักเซ็กนี่โอ้โหได้ปั๊มลมมาใหม่ก็เป่ากันจังเลยเป่ากรองทั้งวันเลยครับจอดไม่ได้เลยนะเป่าอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะลงไปดูเดี๋ยว อ่าเขาทำอะไรบ้างนะ ผมขอใส่หมวกก่อน มันร้อนมันร้อน เครื่องเลย ต้องดึงดาบนะคันนี้ ปิดสวิตช์ด้วย ใส่เกียร์ไว้ด้วยเดี๋ยวรถไหล ลงไปแล้ว ขึ้นไหวไหมเนี่ย โอ้ นี่มาขับดำกรีนครับ ดู เนี่ยเสียเกาะไม่ว่าง เล่นขี้โคลนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ขี้โคลนเยอะเลย โอ้เสียไม่อยู่นู่น ยังลูกเว้ย ควันเครื่องนะคุยกันก่อนพอได้ยินเลยเนี่ย โอ้เอียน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  ปลาไหลปลาไหล เอียนมันแปลว่าปลาไหลนะ เดี๋ยวเอาปลาไหลไปเก็บก่อน โอ้ปลาไหล ลงไปข้างล่างเลยครับ เฮีย สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับเฮีย
ถืออะไรมาน่ะ
ปลาไหลปลาไหลมันจะตายไหมเนี่ย ไม่มีน้ำมันจะตายไหม
โอ้โหนี่มันลูกอะไรนะ
ปลาไหล
เมื่อวานช่างเขียวได้กบไปอย่างเยอะเนาะ
เออ
ครบเลย
ครับเต็ม สิบตัว
โอ้ได้ครบสิบตัวช่างเขียว
อ้าวสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูข้างล่าง แกจะเล่นอะไรเนี่ยวันนี้ เล่นที่โคลนเหรอ โอ้โหความลึกกี่เมตรวะเนี่ย ถึงสามเมตรไหม สองเมตรครึ่ง ได้ไหมครับ ระยะนี้ เกือบเกือบสามเมตรไม่ใช่สามเมตรเลยวะนี่ ประมาณสองเมตรครึ่งไป หัวกะไม่ถูกเหมือนกันไม่มีตลับเมตร ลงมาชั้นล่างแล้วครับ ดูที่โคลน มีใครมาจับปลายังเนี่ย เอ้าเขาไปไหนอ่ะ ไปไหนกันน่ะ เนี่ยครับให้ช่างเขียวแต่งขอบแต่ง slope ก่อน งานนี้ต้องเนียบครับ งานนี้ต้องเนียบงานนี้ต้องสวย เขียวจัดให้ ดูครับ ต้องแต่งขอบแต่งอะไรให้สวยนะ เดี๋ยวมันเสียชื่อ ดับตุงหมด <laughs> เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ นี่ครับต้องเอาให้สวยเลยครับ เงินค่าน้ำมันนี้จ่ายไม่อั้น ให้งานดีไว้ก่อน เอาไปใส่อีกนะ ลูกพี่ค่อย เออ ขี้โคลน เยอะไปหมดเลย ใครจะซื้อขี้โคลนบ้างครับ ใครซื้อขี้โคลนบอกผมนะ ผมเอาไปลงให้ถึงหน้าบ้านเลย เนี่ยปุ๋ยชั้นดีเลยนะเนี่ยทุกคน ใครไม่ชอบอ่ะ ดูอ่ะ เนี่ย เนี่ยคลุกเข้ากันหน่อย จะได้เล่นขี้เลนกันแล้ว เออ นี่ มาคลุกกันครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันไปเลย เนี่ยคลุกขี้โคลนขายครับ ปุ๋ยแบบอย่างดีเลยนะเนี่ย ใครว่าไม่ดีอ่ะ เออ ไปเบิ้ลรถเล่นกันไหม พากันเบิ้ลรถเล่นกันครับว่างๆครับ เนี่ยคลุกเข้าไป งวนะ ถ้าใครกำลังปลูกผักปลูกอะไรนะครับเนี่ยผมแนะนำครับขี้โคลนนี่แหละ ตากไว้เลย ตากให้แห้งไว้เลย ปุ๋ยนี่ไม่ต้องใส่เลยครับ ปุ๋ยนี่แทบไม่ต้องใส่ ดีกว่าหน้าดินอีก ปลูกผักปลูกอะไรนี่ ขึ้นดีมากเลย ลองดูครับ ถ้าใครไม่เชื่อนะ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครเอาหรอกครับมีแต่เอาไปโยนทิ้งโยนทิ้ง มีแต่คนเอาไปโยนทิ้ง ขุดสระแล้วก็ปล่อยลงในสระครับไม่มีใครอยากได้ มันไม่สวยเขาว่างั้น อ่ะเดี๋ยวให้แกคลุกเคล้ากันไปก่อน ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายให้แกเล่นขี้โคลนไป